สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ วันนี้นะคะเพชรก็จะมาสอนวิธีการนวดหน้าแบบง่ายๆกันนะคะ แล้วก็ได้ผลดีนะคะ ใครที่อยากจะหน้าเด็กหรือหน้าตึงนะคะลองจับนะคะนวดหน้านะคะของตัวเองว่าจะมีผิวนะคะที่ยึดตึงกับบริเวณใบหน้านะคะ ซึ่งทำให้หน้าของคุณนะคะ แห้งเกิดการเหี่ยวย่นนะคะ ก่อนอื่นนะคะถ้าใครที่มีครีมนะคะมอยเจอไรเซอร์นะคะ ก็ทาได้นะคะ สมมติว่ามีครีมก็นะคะ แตะแต้มไปแบบนี้นะคะ แต้มไปแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ลูบเบาๆ เราจะเริ่มจากตรงบริเวณนี้นะถ้าใครที่มีบริเวณนี้นะคะเห็นรอยนะคะชัดๆเลยนะคะให้เรา ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งนะคะ รูดนวดขึ้นไปดึงขึ้นไปถึงขมับแบบนี้ ถึงขมับแบบนี้นะคะ นวดขึ้นไป นวดนะคะ เห็นไหมเอาข้างนี้ก่อน ค่อยๆดึงนวดขึ้นไปแล้วก็เอามือ นิ้วทั้งสองนะคะ ดึงรอบดวงตาขึ้นไปแบบนี้ นะคะ ดึงขึ้นไปแบบนี้ เริ่มจากตรงนี้ขึ้นไปนะคะดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไปนะคะแล้วก็ตรงนะคะใต้คางดึงขึ้นไป เห็นไหมคะก็จะมีเลือดสูบฉีดสีแดงเลยนะคะ นี่ตาขึ้นไปแบบนี้แล้วนี่ตาไม่หย่อนคล้อยเห็นไหมคะขึ้นไปเห็นไหมจะเห็นได้ชัดเลยค่ะชี้ขึ้นไปอันนี้ตกลงมาเนาะเดี๋ยวเราจะนะคะ อีกข้างหนึ่งนวดอีกข้างหนึ่งค่ะเหมือนกันเลย ขึ้นไป ใต้คางแบบนี้ ดึงขึ้นไปใช้นิ้วกลางและนิ้วนาง ดึง รอบดวงตาขึ้นไปถึงขมับเลย ดึงขึ้นไป แบบนี้ ทั้งสองข้าง ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา เห็นไหม ขอบตาใต้ดวงตาดึงขึ้นไป ปึ๊บแบบนี้นะคะดึงขึ้น ทีนี้ทั้งสองข้าง ใต้คางขึ้นมาถึงตรงบริเวณขมับ แล้วก็นะคะเอานิ้วทั้งสองนะคะรูดตรงบริเวณระหว่างคิ้วจมูกขึ้นไป เอาขึ้นไป ดึงขึ้นไป ตรงนี้นะคะ ระหว่างจมูกกับปาก ได้หลายรอบเลย นะคะเดิน ดึงขึ้นไปเอาขึ้นไป ตรงนี้สำคัญนะคะใครที่มีดวงตาที่หย่อน นะคะ ตาตก ดึงขึ้นไปแบบนี้ นะคะแล้วก็กำมือขึ้นมาก็ ดึงขึ้นไปแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะตรงนี้ก็จะนุ่มมากเลยนะคะคุณสามารถนวดอาทิตย์ละ3ครั้งหรือว่าถ้าใครที่มีบำรุงนะคะก่อนนอนนะคะก็สามารถนวดแบบนี้ได้เลย 5-10 นาทีค่ะ อย่าลืมนะคะไปลองทำกันนะวันนี้นะคะเพชรต้องขอลาไปก่อนนะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพชรจะนำสาระดีๆมาฝากอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นการนวดหรือว่าโยคะค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย